ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนสาย 408 เส้นทางระโนดสงขลาพื้นที่หมู่ 1 ตำบลบ่อแดงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาฝั่งขาเข้าสงขลานะครับเมื่อช่วงประมาณเที่ยงวันนี้ครับดูสภาพรถกระบะคันนี้สิครับเป็นรถกระบะบรรทุกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีขาวทะเบียนบใบไม้หอหีบ863ราชบุรีชนเสาไฟฟ้าจนเสาไฟฟ้าขาดไป1ต้นนะครับเป็นเสาไฟฟ้าแรงต่ำหัวรถกระบะนี่พังเสียหายยับเยินเลยครับพลิกตะแคงข้างอยู่ข้างถนนเห็นสภาพรถแล้วนึกถึงคนขับไหมครับว่าเป็นไงมั่งบอกได้เลยครับไม่มีแม้รอยขีดข่วนครับออกมาจากรถเดินบายเลยครับรถกระบะคันนี้นะครับได้ไปเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะตอนเดียวยี่ห้ออีซูซุสีน้ำเงินครับทะเบียนผอพึ่งจอจาน6528สงขลานะครับซึ่งบรรทุกรางน้ำมานะครับ กับรถกระบะเสียหายเล็กน้อยครับ ด้าน กันชนหน้าฝั่งขวานะครับส่วนคนขับก็ปลอดภัยเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เกือบซวยกับเขากันก็ครับเป็นรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่ขับมาจ้าเอกับเขาพอดีครับแต่ไม่ได้ถูกชนแล้วครับแต่เสียหลักล้มลงเฉยๆคนขับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับแค่ตกอกตกใจแต่ว่าช่วงเกิดเหตุนี่ไฟดับไปเกือบ3ชั่วโมงเลยครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายอรรถวุฒิลันซ้ายชาวอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นคนขับรถกระบะบรรทุกต้นไม้นะครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
จังเลยนี่
มาแต่ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรี
ครับผม
ถึงนี้ไปตรงข้องดีนะ
ไปตรงก้องที่ผ่านเปรมครับ
ถึงมาบันเบือการดีดีตรงนี้บันเบือมา
มาครับมาก็ ผมมัน จน กระบะครับมีรถกระบะออก
อ๋อรถกระบะออกมาจากซอย
ครับ ตอนนั่นมาเลยไหมครับ
อ๋อถึงมา
ผมมาไม่ทันเลยตรงนั้น
มา เล่นชิดซ้ายไหมนี่ใช่ไหม
ผมวิ่งอยู่เลนนู้นเลนกว่า
อ๋อเล่นขวาเลย
รถ
อ๋อถึงรถที่ออกมาก็ออกมาจากรอยออกมาถึงก็
ผมไม่ทราบว่าออกมาจากไหนแต่ว่าเขา ตีออกมาเต็มต้นเลย
อ๋อ
ก็คือถ้าว่า ผมไม่จนถ้าว่าผมหัวหักลบกัน
ขึ้น
จนเกาะกลางเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขึ้นเกาะกลางไหม
อ๋ออ๋อ ครับครับครับ
ถึงอย่างว่ารถนักครับ
โอเค
คือถ้าว่า
ถึงเนาะอยู่ในคุณครับนี่
ผมอยู่ก่อนครับอยู่ที่จน
อยู่ก่อน ที่จนอ๋อครับ
หลังเกิดเหตุครับตำรวจสภ.สทิงพระก็ลงมาตรวจที่เกิดเหตุและก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์แล้วครับใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปดีครับที่ไม่มีใครเป็นอะไรไปมากกว่านี้นะครับช่วง7วันอันตรายเทศกาลสงกรานต์เริ่มแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้11เมษายนถึง17เมษายนครับช่วงนี้รถเยอะหน่อยครับระวังกันด้วยนะครับด้วยความห่วงใยจากใจจริงของทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาสวัสดีล่วงหน้าวันสงกรานต์ครับ